ข่าวดีแชร์ได้
ขนมปาดาของดีจังหวัดนครศรีธรรมราช ข่าวดีแชร์ได้ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ได้ประกาศผลการคัดเลือกกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นขนมปาดาของดีจังหวัดนครศรีธรรมราชขนมปาดาถือเป็นขนมสูตรโบราณของชาวไทยมุสลิมทางภาคใต้
วันนี้เราจะไปตามหาขนมปาดาที่ตลาดนับอนุสรณ์นะคะ ตลาดสดดั้งเดิมของอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปีนี้ขนมปาดาได้รับคัดเลือกให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราช ขนมปาดาหรือนมปาดานะคะ เป็นนมโบราณที่กินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เป็นนมทอดจอรูตรงกลางพะนี้ค่ะคล้ายโดนัทแล้วก็มีไส้ค่ะ นมทำจากแป้งข้าวเจ้าที่บดเองจากข้าวสารผสมกับกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ใส่ไส้พร้าวหรือมะพร้าวนะคะ ทอดในน้ำมันร้อนๆรสชาติร้อยเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทอดไม่ไหม้แป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ ใครมาเที่ยวนครอย่าลืมมาชิมขนมปาดานะคะ รับรองว่าร่อยจังหู้ค่ะ
และปีนี้ขนมปาดาก็ได้รับเลือกให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นด้วยแนะนำที่ตลาดสดนับอนุสรณ์ตลาดสดดั้งเดิมในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช